พี่น้องชาวไทยครับช่วงนี้เราอยู่กับเขื่อนภัทรดนัยนะครับอดี
ครับ สวัสดีค่ะ
ตบอยแบนด์ชื่อดังที่ตอนนี้กลายเป็นไอดอลของใครหลาย ๆ คนในการแต่งตัวที่เคารพตัวเอง
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับเมื่อไม่นานมานี้เขื่อนเซอร์ไพรส์คนไทยทั้งประเทศครับด้วยการกลับมาของวง K-OTIC นะฮะหลังจากประกาศยุบวงไปเกือบ 9 ปีครับกระแสตอบรับดีมาก ๆ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันครับ ย้อนไปเมื่อ 15 ปีที่แล้ว ถ้าพูดถึงศิลปินบอยแบนด์แนวหน้าของเมืองไทย ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักของคนไทยทั้งประเทศ หนีไม่พ้นวง K-OTIC จากค่ายวัยรุ่นชื่อดังคามิคาเซ่ครับ หลังจากประกาศยุบวงในวันนั้น วันนี้พวกเขากลับมาสร้างปรากฏการณ์อีกครั้ง ด้วยการกลับมารวมตัวของวง K-OTIC ปล่อย cover เพลงกอดได้ไหม ที่มียอดวิวพุ่งสูงเกือบ 10 ล้านวิว ในเวลาไม่ถึงเดือน
กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆให้วันที่เคยมีเรา
กระแสแรงมากจนติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่ง กลายเป็นที่พูดถึงข้ามวันว่า นี่คือการกลับมาของวงที่ห่างหายไปมากกว่า 10 ปี พี่น้องชาวไทยครับ และนี่คือการร้องเพลงคนเดียวครั้งแรกในชีวิตของเขื่อน วู้ดดี้เลยเตรียมเซอร์ไพรส์โดยการพาเพื่อนรักอย่าง UrboyTJ มาร่วมร้องเพลงด้วย จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ
กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆให้วันที่เคยมีเราก่อนที่เธอจะเป็นของใคร Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหม ถ้าเขาไม่ว่าอะไร แต่ขอให้เขาเข้าใจ Baby ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงๆ
พี่น้องชาวไทยครับ ตอนนี้เขื่อนก็ยังไม่รู้ตัวนะครับว่า UrboyTJ อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เมื่อ UrboyTJ ออกมา เขื่อนจะตกใจขนาดไหน
ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงๆ
รู้ดีว่าฉันคงไม่มีสิทธิ์ให้คิดแค่ว่าใจจะดีกว่า รู้ดีว่าต้องทำไงแต่ฝืนหัวใจไม่ได้ยอมเป็นตัววายร้ายอยากกอดในวันที่สายแต่ขอจะได้ ให้วัน
เวลาเก่าๆให้วันที่เคยมีเราก่อนที่เธอจะเป็นของใคร
Hold me one last time
กอดกันหน่อยได้ไหม
ถ้าเขาไม่ว่าอะไร
แต่ขอให้เขาเข้าใจ Baby แค่ขอให้เขาเข้าใจ Baby
ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงๆ Yeah.
พี่น้องชาวไทยครับ ขอต้อนรับ UrboyTJ ตกใจไหมคุณ
ตกใจมาก
ตกใจเปล่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นยังไงล่ะคุณ คุณไม่รู้นะสิ เมื่อกี้เปิดออกมาเนี่ยเขาอยู่ข้างหลังคุณเลยนะฮะ
Speechless พูดไม่ออกเลยค่ะ กับ TJ คือคุยกันผ่านทุกวันแบบในออนไลน์อย่างเงี้ยครับ ไม่ค่อยได้มีโอกาสเจอกัน เพราะว่าเขื่อนก็ยุ่งมาก TJ ก็ยุ่งมากๆได้มาเจอวันเกิด
ใช่ครับ
happy มากเลยค่ะ Thank you นะ
Happy birthday
Happy birthday thank you ขอบคุณค่ะ
ตั้งใจมาวันนี้เพื่อเขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ วันนี้เป็นวันเกิดเขาด้วยไง รู้จักกันมาตั้งแต่อยู่คามิคาเซ่ครับ ก็หลายปีช่วงนั้นน่ะเราจะยังไม่ได้สนิทกันมาก เพราะว่าเหมือนผมก็มีวงของผมเขื่อนก็มีวงของเขื่อน แล้วก็ต่างคนต่างทำงานอะไรเงี้ยแต่เจอกันบ่อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลังๆมาสนิทตอนที่ผมเป็นโรคซึมเศร้า แล้วเขาไปเรียนเกี่ยวกับด้าน therapist เงี้ยแล้วเขาก็ให้คำปรึกษาอะไรเงี้ยครับ
ครับ เป็นมานานเนี่ยครับ
4-5 ปีแล้วครับ
ครับแล้วปรึกษาเขาเมื่อตอนไหนครับ
ใช่ เมื่อตอนมีช่วงหนึ่งที่ผมเลิกเป็นศิลปินกรุ๊ปอะครับ แล้วก็ออกมาแล้วก็รู้สึกว่าเคว้งคว้าง แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ย แล้วเขาคอยให้คำแนะนำอะไรเงี้ย
แล้วหลังจากนั้นก็สนิทกันมากขึ้นเลยใช่ไหมครับเขื่อนใช่ไหมฮะไหนลองเล่าถึงเพื่อนพิเศษคนนี้ได้ไหมครับ
ใช่ครับ เขื่อนจะบอกให้มันตลอดว่าเออเขื่อนแบบ ในแบบพื้นที่ในหัวใจเขื่อนเนี่ยเขื่อนมีที่ให้ TJ อยู่ตลอดนึกออกปะครับเขื่อนรู้สึกเขื่อนแคร์ TJ มากอะครับ เพราะในวันที่ เหมือนที่ TJ เขาดูไม่ได้มีความสุขทรมานมากอะครับเขา he trusted me เขาเชื่อใจเขื่อน and he turned to me แล้วเขื่อนสามารถเป็นพื้นที่ปลอดภัย ให้เขาโดยที่ไม่ได้หวังอะไรคืนมาเลยอะครับ แล้วเราก็ keep in contact ตลอดเวลา แล้วตั้งแต่โควิด แล้วก็ตั้งแต่หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้น TJ ดีกับเขื่อนมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลง ช่วย produce เขาหาวันที่เขาไม่ว่าง เขาเหนื่อยงาน เขามาช่วยทำโปรเจกต์มาคุยนั่งกินข้าว เพราะฉะนั้นในวันนี้ที่เขามาหาเขื่อนนะครับ ตอนนี้คือ emotion เยอะมาก ในวันที่เขามาหาเนี่ยวันเกิดได้มาเจอมา Happy Birthday อย่างเงี้ยสำหรับเขื่อนแล้วเขื่อนไม่รู้ว่าคนอื่นรู้สึกยังไงนะครับ แต่สำหรับเขื่อนคือมัน meaningful มากเลยครับ
ยอดมากเลยคุณรักกันมากเลยนะครับ ล่าสุดเพลงกอดได้ไหม ออกมากระแสดีมาก ใช่ไหม UrboyTJ
ครับ
ติดเทรนด์ Twitter ด้วย
อันนี้ K-OTIC ทำให้ติด เพราะว่า K-OTIC เอาไป cover แล้วก็ทุกคนคิดถึงไงคือมันเป็นเพลงที่ผมทำขึ้นมาด้วยความที่รู้สึกว่าในใจลึกๆ
เออ
เราอยากเป็นบอยแบนด์
เออเหรอ
เรา อยากเป็นบอยแบนด์เราไม่ได้อยากเป็นแบบอยู่ในกลุ่มแบบฮิปฮอปอะไรเงี้ยครับ คืออยากเต้นอยากอะไรแล้วก็เลยทำเพลงนี้ขึ้นมาแล้วมันมีกลิ่นอายของความเป็นกามิกาเซ่มีกลิ่นอายของความเป็น
เออ
K-OTIC อะไรเงี้ยแล้วก็เขื่อนก็ติดต่อมาว่าอยากให้ K-OTIC มาร้อง เพลงนี้ก็เลยให้ทำให้เขาเอาไปลองเนี่ยครับแล้วก็เป็นเทรนด์ขึ้นมา
นะครับจนกลายเป็นเพลงที่หลายคนติดตามมาอยู่ในขณะนี้นะครับนอกจากนั้นแล้ว UrboyTJ ยังมีซิงเกิลใหม่อัลบั้มใหม่เลยใช่ไหม
เป็นอัลบั้มใหม่ครับ
กี่เพลงครับ
12 เพลงครับ
โอ้โห
12 เพลงใหม่หมดเลยครับผมก็เพิ่งปล่อยไปเมื่อตอนเดือนพฤศจิกาครับ
เป็นยังไงครับ
ก็กระแสก็ค่อนข้างโอเคครับอย่างเพลงกอดได้ไหมก็เป็นหนึ่งในเพลงในอัลบั้มใหม่ครับ
ครับอยากจะให้ลองร้องสักเพลงได้ไหมสักนิดหนึ่งได้ไหมนิดหนึ่ง
ได้ครับใช่ไหมฮะ
ได้ไหม นิดหนึ่งคุณ
ใน TikTok ตอนนี้นะฮะชื่อเพลงว่าช่วยไม่ได้นะครับที่เป็นกระแสที่ชอบ
ดีๆที่ปากมันจะแบบว่า
คน
ใช่ไหม
ชอบทำหน้า
ใช่ไหม อะไร
lip sync นะฮะ
เอาจริงแค่มองก็อะไรนะย้อนอะไรนะ เอาจริงแค่มอง
เอาจริงแค่ได้มองก็ตายแล้วตายอีกไม่ให้มีเจ้าของไม่ให้ใครจีบไม่อยากให้มีแฟนไม่งั้นฉันคงแย่ช่วยอยู่ให้ฉันมองไปตลอด like this let's go
Why เนี่ยทุกคนที่ดูเขาก็จะตามกันไปหมดเลยมันมาจากไหนอะฮะ
คือมันมาจากตอนที่ผมเป็นศิลปินเดี่ยวครับแล้วก็เวลาลิปซิงค์เพลงอะไรอย่างเงี้ยผมชอบขยับปากแล้วมันสนุกอะครับ
ครับ
แล้วมันก็เลยเป็นแบบ นึกออกไหมฮะคนก็เลยรอว่าทำไมเวลาร้องเพลงต้องทำปากเบี้ยวด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเอานี้มาเล่นดีกว่าอยากให้คนลองทำตามดูอะไรเงี้ย
ให้ทุกคนดูนะครับตอนนี้หลังจากที่เขาทำปุ๊บก็จะมีคนดังหลายคนแล้วก็มีพี่น้องชาวไทยอีกมากมายทำตามเขา
แค่ได้มองก็ตายแล้วตายอีกไม่ให้มีเจ้าของไม่ให้ใครจีบไม่อยากให้มีแฟนไม่งั้นฉันคงแย่ช่วยอยู่ให้ฉันมองไปตลอด like this อยู่คนเดียวงี้ดีจะตายยังมีใครให้ตายเชื่อ
ทำเหมือนคุณหมดเลยคุณเคยทำหรือยัง
ไม่ทำแล้วค่ะ
ไหนลองทำให้ดูสิครับนิดนึง
เขินนะ
นิดนึง
อ๋อ
เอาให้สุดนะ
อ๋อเหรอเอาลูกข้างวาง
เอาให้สุดนะ
เอ้ยเอาจริงแค่ได้มองก็ตายแล้วตายอีกไม่ให้มีเจ้าของไม่ให้ใครจีบไม่อยากให้มีแฟนไม่งั้นฉันคงแย่ช่วยอยู่ให้ฉันมองไปตลอด like this let's go <laughs>
ไม่อ่ะปากมันไม่เบี้ยวอ่ะ
เขื่อนว่า
มาตาพี่
ตาพี่วูดดี้ดีกว่า
มาพร้อมไหมคุณ
โอเค
พร้อมนะ
one two เอาจริงแค่ได้มองก็ตายแล้วตายอีกไม่ให้มีเจ้าของไม่ให้ใครจีบไม่อยากให้มีแฟนไม่งั้นฉันคงแย่ช่วยอยู่ให้ฉันมองไปตลอด like this
เออต้องให้นะคะ
เราเป็น FC เขาให้ทีเจฝากอัลบั้มนี้หน่อย
โอเคครับก็เป็นอัลบั้มใหม่ของผมอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกในชีวิตนะครับชื่ออัลบั้มว่า Self Made นะครับผมก็มี 12 เพลงใหม่ล่าสุดนะครับก็ตอนนี้กำลังไล่ทำมิวสิกวิดีโออยู่ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวได้ดูเร็วๆนี้มิวสิกวิดีโอหลายๆเพลงครับ
คุณผมถามนิดนึงนะเพื่อนของคุณวันนี้มีความกล้าหาญมากออกมาพูดคุยเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงและความสุขของเขาในการเป็นตัวของตัวเองและการแต่งตัวแบบนี้คือผมว่าคุณน่าจะเป็นคนที่จะพูดได้ดีที่สุดเลยผมอยากจะฟังจากมุมมองของคุณบ้างนะ UrboyTJ ว่ารู้สึกยังไงกับเพื่อนของคุณกับสิ่งที่เขาเลือก
ผมเคารพการตัดสินใจของเขานะครับเพราะว่า มนุษย์ทุกคนนะครับล้วนมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็มี right ที่จะทำในสิ่งที่ไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศเรื่องการแต่งตัวอย่างเงี้ยครับผมสนับสนุนการแต่งตัวมากเลยนะครับเพราะผมเป็นคนชอบแต่งตัวแล้วผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ยุคสมัยนี้มัน genderless มากคือแบบผู้ชายสามารถเอาเสื้อผ้าผู้หญิงมาใส่ได้หรือว่าผู้หญิงสามารถใส่เสื้อผ้าของผู้ชายได้มันเป็น 2021 แล้วครับก็เลยรู้สึกว่าเคารพการตัดสินใจของเขาแล้วก็เขาเป็นคนคนหนึ่งในชีวิตผมที่ให้คำปรึกษาผมได้ดีตลอดและเวลาที่ผมมีปัญหาหรือรู้สึกว่าไม่สบายใจเขาจะเป็นหนึ่งในคนที่ผม turn to แล้วก็คุยด้วย
สุดยอดมากเลยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณ UrboyTJ และเขื่อนภัทรดนัยที่มาร่วมรายการ WoodyShow นะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นี่ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ พี่น้องชาวไทยครับ มีข่าวดีครับ วันอังคารที่ 9 กุมภาพันธ์นี้เวลา 1 ทุ่ม ที่ Facebook Page ของ Woody และ Pepsi ไทย แล้วก็มีช่องทาง Twitter Pepsi นะครับ ชื่อว่า @PepsiThailand เนี่ย จะมีการไลฟ์กิจกรรม Pepsi Summer Virtual Show ซึ่งพิเศษมาก ๆ เพราะว่าจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ เป็นการแสดงจากนางเอกที่มีคนติดตามเขาเยอะมาก ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเป็นใคร แล้วก็จะมีเกมสนุก ๆ ซึ่งผู้ชมทางบ้านสามารถร่วมลุ้นรางวัลพิเศษจากแคมเปญ Pepsi X Blackpink นะโน้ตบุ๊กเซ็ตที่มีลายเซ็นจากสี่สาว Blackpink หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะครับ และยังมี Blackpink Photo Album นะแล้วก็รางวัลอื่น ๆ อีกมากมาย อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ